นะครับ ตอนนี้นะ เรากำลังเดินทาง ไปสู่บ่อปลานะครับ ดูซิวันนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใน อำเภอพบพระดู และแล้วเราก็เจอนะครับ อะไร รถเก๋ง แน่นอนอยู่แล้ว โอ้สุดยอดครับ การจราจรแม่งโคตรดีเลยครับ แม่ง รัฐบาลไม่จัดการเรื่อง การอะไรนะ เส้นทางคมนาคมแม่งโคตรดีนะครับดู การจราจรแม่งก็โคตรดีครับ ถ้าชนขึ้นมาแม่งใครรับผิดชอบวันนี้ ดูสิครับเนี่ย นี่แหละครับบ้านนอก ดูไว้นะครับ คนที่อยู่เมืองกรุงเนี่ยดูเอาไว้นี่แหละบ้านนอก ดู นี่ เฮ้ยนี่อะไร เดี๋ยวบอกอ๋ออันที่เมื่อกี้ส่องคือกระเทียม น่าจะเป็นกระเทียมเนาะของคนที่นี่ ขอบอกแล้วว่ากระเทียมนี้ก็ทำให้ที่นี่เขารวยกันใช่ย่อยเลย เอาแล้วนะครับตอนนี้ถึงโค้งที่อันตรายมากมาย อันตรายไม่อันตรายดูเองนะครับนี่สุดยอด อันนี้กำลังจะเข้าไปสู่บ่อปลาของผมเนาะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเด็กน้อยเด็กน้อยเดินทางกลับจากโรงเรียน โอ้ย ไม่ได้อย่างนี้ อันนี้คือ นา ของคุณพ่อนะครับคุณปู่มาซื้อไว้เมื่อเกือบ10 กว่าปีที่แล้วเนาะซื้อไว้นานมาก สภาพก็ยังโอเคอยู่ยังใช้ได้ แล้วใครมาทำอะไร อ๋อ เขาไปทำไร่ทำนากันมา โอเค จอด ถึงแล้ว ถึงบ่อปลาแล้วครับ โอเคอะไรโอเค หมวกกันน็อกวางไว้ก่อน นี่หมวกกันน็อกใช้ยี่ห้ออะไรดูดิ นี่ไททันอินเด็กด้วยอินเด็ก ใช้เล่น เอาละนี่คือบ่อปลา นี่บ่อนี้เลยตกบ่อยมากตอนนี้ปลาแทบไม่เหลือ ได้ข่าวเดี๋ยวคุณพ่อจะเอาปลามาปล่อยเพิ่มเติม เพิ่มพลังงานอีกแล้วนะครับ เราก็ต้องมาสั่งงานนิดนึง ครับ อันนี้คือบ่อเล็กเนาะ บ่อเล็กซึ่งเดี๋ยวจะเอาปลา แรด แล้วก็ปลาสลิด มาปล่อย ซึ่งตอนนี้สังเกตได้ว่ามีลูกคอกอยู่ด้วยนะครับลูกคอกปลาช่อน ไม่รู้จะรอดมือมันหรือเปล่า ขออวยพรให้มันรอดแล้วกัน ตู้เจ้าคุ้มครองตู้เจ้าคุ้มครอง โอเค เดี๋ยว เราจะหยุดกันแค่ตรงที่ นี้ละกัน